สายตาแบบนั้นอีกแล้ว เคยไหมคะ ที่ต้องพบเจอกับสายตาของคนรอบกายที่มองผ่านเข้ามา ราวกับว่าคุณเป็นตัวประหลาด แล้วเคยไหมคะ ที่เฝ้าถามตัวเองว่า ฉันแตกต่างจากพวกคุณมากนักหรือไง หนูเคย จนกระทั่งวันนี้ หญิง เด็กน้อยที่โตมาในหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง เธอเติบโตในครอบครัวเกษตรกรชาวสวน ที่เต็มไปด้วยความรักจากครอบครัว มีพ่อคอยรับส่งเธอไปโรงเรียน มีแม่คอยทำข้าวกล่องแสนอร่อย และมีพี่ชายที่คอยปกป้องดูแลเธอ เรื่องราวของเธอเริ่มต้นขึ้นเมื่อ เธอเข้าเรียนในชั้นประถมศึกษา หญิงเป็นเด็กเรียนดี และโดยเฉพาะวิชาคณิตศาสตร์ เธอคลั่งไคล้มันมาก เธอสอบไล่ได้ที่หนึ่งทุกปี ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สี่ และไม่เพียงแต่ผลการเรียนดี เธอยังได้รับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขันทางวิชาการ การอ่านทำนองเสนาะ และการแข่งขันทางคณิตศาสตร์โดยตลอด แม้ว่าเธอจะทำให้ครอบครัวภูมิใจ แต่บางครั้งเธอกลับรู้สึกโดดเดี่ยว เพราะความเก่งของเธออาจเป็นต้นเหตุ ให้เธอไม่ค่อยมีเพื่อน ครั้งหนึ่งในคาบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ พวกเธอจงดูจากภาพสี่เหลี่ยมบนกระดานทั้งห้าภาพ แล้วอธิบายว่าทั้งห้าภาพเหมือนกันหรือไม่ ใครว่าทั้งห้าภาพมีลักษณะเหมือนกันยกมือครับ ครูธเนศกล่าว นักเรียนทุกคนยกมือ บ้างก็ยกมือตามความคิดตัวเอง บ้างก็ยกตามเพื่อนในชั้นเรียน แต่มีนักเรียนคนหนึ่งที่ยังนั่งนิ่งๆ พวกเธอมั่นใจนะ ครูให้พวกเธอคิดอีกที นักเรียนยังคงยกมือเช่นเดิม และนักเรียนคนหนึ่งที่ยังนั่งนิ่งๆเหมือนเดิม คือ หญิง ไหนเธอลองอธิบายให้ฟังสิ ทำไมเธอถึงไม่ยกมือ ภาพทั้งห้าไม่เหมือนกันตรงไหนครับ บอกครูสิ หญิงยังคงนั่งนิ่งๆ ด้วยความกลัวในใจเธอ ว่าการที่เธอคิดไม่เหมือนคนอื่นนั้น จะเป็นสิ่งที่ผิดหรือเปล่า หรือว่าเพื่อนๆในชั้นจะหัวเราะเยาะเธอ หญิง เธอได้ยินครูไหม อธิบายให้ครูและเพื่อนๆฟังสิ ทำไมเธอถึงคิดว่าภาพทั้งห้าไม่เหมือนกัน ครูย้ำถาม บรรยากาศในห้องเงียบไปชั่วขณะ ไม่มีนักเรียนคนไหนกล้าเอ่ยปากอะไร หญิงยังคงนั่งนิ่งๆอยู่ที่โต๊ะของเธอ มา ออกมาอธิบายให้เพื่อนๆฟัง คุณครูกล่าว พร้อมกับเดินมาที่โต๊ะและดึงแขนของเธอออกไปหน้าชั้นเรียน หนูคิดว่ามันไม่เหมือนกันค่ะ เพราะภาพหนึ่งถึงภาพที่สี่เป็นสี่เหลี่ยมด้านเท่า แต่ภาพสุดท้ายเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะ หญิงตอบด้วยอาการสั่นๆ พร้อมกับคำถามในใจว่า ทำไมนะ ทำไมเราถึงคิดไม่เหมือนคนอื่น ใช่ ถูกต้องครับ ครูตอบพร้อมอธิบายอย่างละเอียดให้นักเรียนเข้าใจ หลังจากหมดคาบเรียน เพื่อนๆก็มองหญิงด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปจากเดิม เหมือนราวกับว่าสิ่งที่เธอคิดและการที่ออกไปหน้าชั้นเรียนในวันนี้ของเธอเป็นสิ่งที่ผิด เหมือนเธอเป็นตัวประหลาด นี่เราทำอะไรลงไป สิ่งที่เราทำมันไม่ควรใช่ไหม เราต้องคิดเหมือนคนอื่นๆใช่ไหม หญิงเฝ้าถามตัวเอง ในปีนั้นมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องระบบการศึกษาของโรงเรียนแห่งเดิม ดูเหมือนจะมีการยุบระดับชั้น ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าถึงหก หญิงจึงได้ย้ายโรงเรียนไปอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ในตลาด โดยที่พ่อของเธอยังคงขับรถมอเตอร์ไซค์คันเก่าไปส่งเธอที่โรงเรียนเช่นเดิม ทุกๆเช้าพ่อจะแวะร้านข้าวต้มให้เธอได้กินก่อนเข้าโรงเรียน ตั้งใจเรียนนะ เดี๋ยวตอนเย็นพ่อมารับ ในเดือนแรกของการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ การเรียนคุณครูรวมถึงเพื่อนๆในชั้นเรียนเป็นไปได้ด้วยดี หญิงเริ่มมีความสนิทสนมกับกลุ่มเพื่อนในชั้นเรียน ทุกอย่างดูเหมือนจะค่อยๆเข้าที่ จนกระทั่ง เมื่อถึงคาบเรียนวิชาภาษาไทย ซึ่งเป็นชั่วโมงของการเรียนเกี่ยวกับการอ่านทำนองเสนาะ คุณครูเรนูได้อธิบายถึงประเภทของบทร้อยกอง การอ่านออกเสียง การสัมผัสเสียง และท่านก็เหลือบมาเห็น จึงรู้ว่ามีนักเรียนใหม่ในชั้น คุณครูเรนูท่านจำหญิงได้จากการจัดแข่งขันการอ่านทำนองเสนาะเมื่อปีก่อน ที่หญิงเคยเข้าประกวดและคว้ารางวัลชนะเลิศ จึงได้เอ่ยปากเรียกหญิงให้ออกมาอ่านบทร้อยกองหน้าชั้นเรียน หญิง หนูย้ายมาเรียนที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ งั้นก็ดีเลย มาค่ะ ออกมาหน้าชั้น ลองอ่านทำนองเสนาะให้เพื่อนๆฟังหน่อย คุณครูเรนูเอ่ยเรียก มวลมนุษย์ผู้เปลือง ปรีชา เชี่ยวแฮ เพราะใคร่ศึกษาสิ่งรู้ รู้กิจผิดชอบหา เหตุสอดส่องนา นี่แหละบุคคลผู้เพียบด้วยความเจริญ เสียงปรบมือจากคุณครูเรนูดังขึ้นเมื่อสิ้นเสียงบทกลอน ภาพความทรงจำจากคาบวิชาคณิตศาสตร์เมื่อปีก่อนก็ผุดขึ้นมาในใจของหญิงในทันที เธอเดินกลับมานั่งที่โต๊ะท่ามกลางสายตาของเพื่อนร่วมชั้นเรียนที่เปลี่ยนไป มันกลับมาอีกแล้ว สายตาแบบนั้น สายตาแบบเดียวกันในวันนั้น ความทรงจำอันโหดร้ายปรากฏขึ้นมาในความคิดของหญิง นี่ฉันทำอะไรผิดไปอีกแล้วเหรอ ฉันเป็นตัวประหลาดในสายตาของเพื่อนๆอีกแล้ว ทำไมนะ ทำไมกัน หญิงนึกถามตัวเอง หากแต่เธอก็หาคำตอบไม่ได้ ตกเย็นตอนกลับบ้าน คุณครูเรนูได้เรียกหญิงไปพบที่ห้องพักครู นั่งก่อนสิ ครูมีเรื่องจะคุยด้วย ครูเรนูกล่าว พร้อมรอยยิ้มที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา วันนี้หลังจากคาบของครู ดูสีหน้าหนูเปลี่ยนไปนะ เป็นอะไรไหมจ๊ะ มีเรื่องอะไรอยากเล่าให้ครูฟังไหม สิ้นเสียงครูเรนู น้ำตาหญิงเอ่อล้นออกมาจากความอัดอั้นตันใจที่เธอไม่เคยได้พูดกับใครมาก่อน เธอเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ครูคะ ทำไมวันนี้เพื่อนๆมองหนูแปลกๆคะ ที่หนูออกไปอ่านหนังสือให้เพื่อนๆฟังหน้าชั้นเรียนวันนี้มันไม่ดีใช่ไหมคะ ทำไมพวกเขาถึงไม่ชอบหนู หญิงเอ่ยถามครูเรนู ใจเย็นๆก่อนนะลูกไม่ร้องนะคะ ครูเรนูเดินเข้ามากอดพร้อมลูบหัวหญิงเบาๆด้วยความห่วงใย หญิงฟังครูนะคะ เราไม่สามารถบังคับให้ใครมาชอบเราได้หรอกนะลูก รอบตัวเราต้องมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบเรานะคะ ทุกคนมาจากครอบครัวที่แตกต่างกันมีความคิดที่แตกต่างกันนะคะ แล้วทำไมหนูถึงคิดว่าเพื่อนไม่ชอบหนูล่ะลูก เพื่อนๆไม่พูดกับหนูไม่กินข้าวกับหนูค่ะ พวกเขาเดินหนีและตะโกนใส่หนูว่าไอ้คนเก่งไปอยู่คนเดียวเลย แล้วหนูคิดว่าหนูทำอะไรผิดคะเพื่อนๆถึงทำแบบนั้น หญิงลูก ถ้าการที่หนูแสดงความสามารถของตัวเองทำในสิ่งที่ดีทำในสิ่งที่ถูกต้อง ถึงวันนี้เพื่อนๆอาจจะไม่ชอบหนู อาจจะตะโกนไล่หนูแต่เชื่อครูเถอะนะต่อไปเพื่อนๆจะกลับมาชอบหนูและชื่นชมในสิ่งที่หนูทำได้ ถ้าสิ่งที่หนูทำมันเป็นสิ่งที่ดี ทำมันต่อไปนะคะ ครูเรนูพูดกับหญิงด้วยน้ำเสียงอันอบอุ่น หลังจากนั้นตลอดระยะเวลาสองปีในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าถึงหก หญิงได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนในการอ่านทำนองเสนาะ บ้างก็ได้รับรางวัลชนะเลิศบ้างก็รองชนะเลิศ จากการประกวดหลายระดับทั้งในระดับอำเภอระดับจังหวัดรวมถึงระดับภาคเธอได้สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน หากแต่สิ่งที่เธอได้รับไม่ใช่แค่รางวัลเหล่านั้น แต่เป็นการได้ยอมรับจากเพื่อนๆและคนรอบกายเมื่อเธอได้แสดงความสามารถของเธอได้ทำสิ่งดีๆอันเป็นประโยชน์ต่อคนรอบข้างสุดท้ายแล้วเพื่อนๆกลับยอมรับและภาคภูมิใจในตัวของเธอเรื่องราวของหญิงเป็นเพียงเรื่องราวเล็กๆของเด็กผู้หญิงในระดับชั้นประถมศึกษา หากแต่เป็นเรื่องราวที่สะท้อนถึงสังคมได้อย่างดี ในบางครั้งการแสดงความสามารถหรือการทำสิ่งดีๆก็กลายเป็นเรื่องยาก เพียงเพราะทัศนคติของคนในสังคมในเรื่องของการยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล และการยินดีเมื่อคนอื่นได้ดีบางครั้งความสามารถบางอย่างในตัวเราก็ถูกกดทับไว้ด้วยสายตาของคนรอบข้างและคำวิจารณ์ของสังคมอาจทำให้เราไม่มีความกล้าที่จะแสดงมันออกมา หากแต่ความสามารถดังกล่าวเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ถูกต้อง และจะเป็นประโยชน์ในการสร้างสรรค์สังคมที่ดีต่อไป จงยืนหยัดและโอบกอดความเป็นตัวเอง ใช้เวลาและความสามารถของตนเองเป็นเครื่องพิสูจน์ในวันหนึ่งจากสายตาที่ทุกคนมองคุณเหมือน ตัวประหลาด จะกลายเป็นสายตาแห่งความปิติยินดีในที่สุด อันคุณค่าในตนเรานั้นมีอยู่ นับวันสู้พิสูจน์ตนคนได้เห็น แม้แสนยากเนิ่นนานการให้เยือกเย็น อดทนเช่นเข็นขึ้นเขาเฝ้าภาคเพียร แม้วันนี้มีทุกทนคนกล่าวว่า มากสายตาชำเลืองมาอย่างเดียดฉัน เพียงยืดรับโอบกอดตนมิไหวสั่น รอตะวันรุ่งฟ้าใหม่ได้มาเยือน ผลสุดท้ายแม้นไม่พบประสบหวัง มองเป็นดังหลังพระองค์ทรงปิดไว้ ถูกผิดรู้ดีชั่วรับซึมซับใจ คงมั่นไซคุณค่าคนในตนเรา